Wow.
Wow.
Oh no!
ตอนนี้นะครับผมอันนี้เป็นฝั่ง เสาปีฝั่ง ผู้โดยสาร นะครับผม ด้านนี้นะครับ เราจะมาต่อ ปืนล็อกแล้วทดลองกันนะครับผมอันนี้ผม ต่อมาที่สายตัวน้ำเงินน้ำตาลแล้วก็น้ำเงิน น้ำเงินล้วนนะครับ ต่อเข้าปืนแล้วก็ต่อเข้าสายตัวมัลติมิเตอร์ เพื่อดูว่าการสั่งงานมันใช้ ระบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะลอง ปลดล็อก นี่นะครับไฟที่วิ่งผ่านนะครับ ล็อกกับปลดล็อกนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าใครที่ยังหาสีสายไม่เจอก็สามารถเม้นถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละขั้นตอนนะครับพอดีทำคนเดียวแล้วตอนนี้ไม่ได้ถ่าย สำหรับสายที่ต่อแล้วนะครับสองสายนี้ก็คือเป็น น้ำเงิน น้ำตาลกับน้ำเงินล้วนนะครับผม สองสายนี้ต่อมาแล้วก็ ไล่มาเลยครับ จาก เสากลางนะครับฝั่งผู้โดยสาร ก็ล็อก แย่เข้ามาตรงหลังเบาะนะครับผม ตรงฝั่งนี้แกะ ด้านหลังออก แล้วก็ร้อยไปเลยครับ ร้อยมันจะมาทะลุอยู่ด้านหลัง อันนี้ไม่ต้องถอดชุดไอ้ตรงบังโคลนล้อนะ ให้เรามุดใต้ท้องรถลงไปนะครับ จะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ร้อยสาย ผ่านไปเรื่อยๆครับ เดินหลบไปข้างบนนะครับ ที่เป็นสีดำเข้ม อ้อมไปด้านหลัง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ร้อยรูตรงนี้นะ เข้าฝาท้าย หรือว่าจะร้อยตรงนี้ก็ได้ ร้อยมาใต้นี้ แล้วก็เดินสาย อันนี้หลังร้อยท่อออกมาก็จะร้อยมาจากใต้นี้ครับ ก็วนกลับมานะครับ ก็มาต่อนี้ ส่วนตัวนี้ใส่ท่อหดไว้นะครับ กันเสียงดังเวลาวิ่ง แล้วก็จะต่อมาอีกตัวหนึ่ง ท่อสาย โอเค เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดู
Oh, come on, man.
และ นี่ก็เป็นตำแหน่งของตัว สายที่อยู่ด้านหน้านะครับผมที่อยู่ใต้ชุด กล่องฟิวส์นี่นะครับ อันนี้ ที่อยู่ใต้กล่องฟิวส์ ก็จะเป็นสายนี้นะครับ อันนี้ผมทำการวัดไปแล้วนะครับ ก็คือจะมีเป็น นี่นะครับ นี่ น้ำเงินเล็กขวา กับ น้ำเงินเล็กซ้ายนะครับผม แถวด้านบนนะครับผมคือด้านนี้ กับ ด้านนี้นะครับ สองสาย เดี๋ยวเรามาลองเปิดดู
Okay.